เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา บ้านสิงห์มีคอนเสิร์ต Cowboy and Cowgirl เหนื่อยนักพักบ้านฉัน จัดขึ้นบนตึกใบหยก งานนี้เสี่ยแป๋งยกทัพศิลปินบ้านสิงห์ไปเพียบ อาทิ นุ๊กปาย แก๊ปเปอร์ อ๋อมแอ๋ม เบสสายแนน เตะคะแนน และอีกหลายท่าน ในงานจัดขึ้นในธีมคาวบอย อบอุ่นสนุกสนานและซึ้ง โดยในช่วงที่แก๊ปเปอร์ขึ้นร้องเพลงกับอ๋อมแอมนั้น ร้องจบ แก๊ปเปอร์ได้กล่าวขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทั้งทางไลฟ์สด และพี่ๆ FC ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ที่ผ่านมา พวกผมก็ทำใจไว้แล้วแหละ ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้ทิ้งพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับ ก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็ยังเหลืออยู่ อยากให้จำวันที่รถสิบล้อชน แต่เราก็ไม่ตาย จำได้ไหมเราผ่านศึกมาเท่าไหร่แล้ว คนที่ไม่เคยผิดคือคนที่ไม่ทำอะไร ต้องขอบคุณมากๆนะครับ คนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ที่ไม่เคยเกลียดลูก ต่อให้ลูกผิดยังไง พ่อแม่ก็พร้อมจะให้อภัย และแก๊ปเปอร์ก็ถามแฟนคลับว่า พวกเราเปรียบเสมือนลูกพี่ๆนะ ถ้าใช่ปรบมือให้หน่อย แฟนคลับก็ปรบมือ งานนี้อ๋อมแอมถึงกับหลั่งน้ำตาระหว่างที่แก๊ปเปอร์ร้องเพลงเลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงเสียใจเศร้าใจไม่แพ้กับแฟนคลับทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะ ขอรอยยิ้มอันสดใสกลับมาอยู่กับทุกคนเช่นเดิมไวๆนะคะ